สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บ้านไร่ลุงสนิทค่ะ มื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งความคืบหน้านะคะ ของน้ำเต้าไดโน แล้วก็มีถั่วแถมให้ด้วยนะคะ อันนี้คือถั่วฝักยาวขาวน้ำพองนะคะ ที่เราลองปลูกไว้สามแถวนะคะ นี่สวยๆกำลังสวยเลยค่ะ หญ้าก็สวยนะคะ <laughs> แล้วก็นี่คือน้ำเต้าไดโนที่เราเพียรรักษาปลูกมานะคะ ทุกคนดูมันโดนรังแกน่ะ ที่จริงมันจะสวยมากนะคะ แต่ว่าอันนี้โดนรังแกจากสัตว์ร้ายนะ ซุ่มแมลงต่างๆ แม้กระทั่งว่าเราฉีดน้ำหมักน่ะ มันก็เอาบ่อยู่ เพราะว่าประสิทธิภาพของน้ำหมักมันสู้บ่ไหว แล้วก็ฝนมันตกหลายนะคะพี่น้อง มันก็เลยทำให้ โอ๊ย ขอโทษค่ะ มันก็เลยทำให้เนี่ย เอ่อ ในการฉีดพ่นไปเนี่ย มันไม่เกิดประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้พวกแมลงต่างๆ มาเบียดเบียนได้เนาะ ศัตรูพืชก็สิมีซุมแมงจีนูนนะคะ พวกด้วงนะคะ เอ่อ พวกอะไรล่ะ แมงเต่าทอง แมงเต่าแตนทั้งหลายนะคะ เนี่ยตัวห้ำเนี่ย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  หรือว่าบ้านเฮาเอิ้นแมงแคงนี่เนาะ พวกนี้ก็เหมือนกัน มันชอบกินใบพืชนะคะ แล้วก็ทำให้เสียหาย คิดเบิ่งว่าเสียหายส่ำใดพู้นน่ะ พวกที่พันขึ้นค้างนี่คือเสียหายทั้งเบิดเลยนะคะ โดยเฉพาะแมงจีนูนเนี่ย เห็นแต่ขี้มันเห็นบ่ กินเหลือแต่กลาง โอ้ คักแน่พี่น้อง พู้นน่ะ ป๊าด กินคักกินแน่เบิ่งดู ใบงามๆน่ะที่เฮาเกี่ยวเคียนขึ้นเทิงๆน่ะนะ ที่เราพันขึ้นข้างบนนะคะ ขึ้นค้างไว้ข้างบน
เรียบเลยนะคะ ข้างบน แต่ข้างล่างมันไม่กินค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ นี่คือข้างล่างนะคะ ต้นที่ทุกคนกำลังดูอยู่นี่ก็คือน้ำเต้าไดโนนะคะ หรือน้ำเต้าไดโนเสาร์นะ เป็นพืชตระกูลเถานะคะ เป็นน้ำเต้าอีกชนิดหนึ่งนะคะ รสชาติเนี่ยถ้ารับประทานตอนอ่อนก็อร่อยนะคะ หวานหอม สามารถเอาไปแกงไปผัดได้นะคะ ผัดได้แกงได้แล้วก็เอ่อนึ่งได้นะ ลวกได้ต้มได้นะคะ กินกับพวกน้ำพริกเนาะ เนี่ยค่ะ ลักษณะของลูกเขาจะเป็นอย่างนี้ เหมือนสัตว์ในตำนานนะทุกคน <laughs> มันหน้าตาแปลกๆนะคะ มีลูกเล็กเนาะ ลูกเขาโตมาก ลูกโตๆนี่ขนาด สองสาม กิโลเลยนะคะ แล้วก็พาดูลูกเล็ก อาจจะได้ยินเสียงหอมนิดนึง เพราะกล้าเดินรอบสวนเลยค่ะวันนี้ เนี่ยค่ะ ลูกเล็กๆเห็นไหมคะทุกคน นี่ ผสมเกสรแล้วเรียบร้อย อันนี้ดอก นี่ดอก นี่ ทุกคนเห็นไหม เนี่ยค่ะ ลักษณะลูกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าลูกไหนที่ห้อยอยู่นะคะ ห้อยอยู่หมายความว่าขึ้นค้างแล้วลูกห้อยลงมาเนี่ย ผลตรงนี้เขาจะลูกโตแล้วก็ตรงนี้จะยาวตรงสวยนะคะ แต่ถ้าลูกไหนออกมาแล้วตั้งพื้น ลูกนั้นจะเบี้ยวงอนะคะ รสชาติยังคงเดิม แต่หน้าตาเปลี่ยนไป เนี่ยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เดี๋ยวก้าวพาดูลูกโต น่าเสียดายอ่ะ ฝนมันตกชุกเกิน แล้วทีนี้มันทำให้หลายๆลูกเนี่ยเน่าเสียไปนะคะ เนี่ย อย่างเช่นลูกนี้ ทุกคนดูลูกโตแล้วนะเนี่ย แต่ก็เน่าไปเห็นไหมคะ แห้งดำ อืม นี่ไง นี่ไง เนี่ยทุกคนเห็นไหมคะ ลูกโตเขา สองลูกอยู่ใกล้ๆกัน ดูลูกนี้ก่อน เนี่ยค่ะ เขาจะตรงยาวลงมาอย่างนี้เลยนะคะ ยาวแล้วก็มามีอย่างนี้ นี่ มันจะห้อยอยู่แบบนี้ค่ะ นะคะ ลูกจะตรง เดี๋ยวให้ดูลูกที่ว่ามันตั้งพื้นเนาะ ลูกโตๆที่มันตั้งพื้น อ่านี่ ทุกคน ลูกนี้ก็ตรงยาวนะคะ ดูลูกนี้บ้าง เอ๊ะ ลูกนี้ทำไมงอ ทั้งๆที่ก็ห้อยอยู่ งอนิดนึง โอ้ เน่าแล้วค่ะทุกคน ลูกนี้เสียแล้วค่ะ ไม่ได้แล้ว ตูดเน่า อ๋อ ตอนแรกเนี่ยมันตั้งอยู่พื้น แล้วพ่อก็มาจับผูกเชือกตรงนี้ แล้วก็โยงขึ้นมาให้มันห้อยนะคะ ซึ่งไม่ทันละ เน่าไปแล้ว <coughs> เนี่ยค่ะ เราก็เลิกเอาขึ้นค้างแล้วนะคะทุกคน ปล่อยให้มันเลื้อยไป ดูนู่นสวนมะละกอ เนี่ยค่ะ มันก็จะเลื้อยออกมา ตรงทุ่งหญ้าสำหรับอาหารสัตว์ของเรา เนี่ยค่ะ ลูกเล็กๆ ลูกเล็กกำลังติดลูกเยอะเลยนะคะ เนี่ย โอ้เยอะเลย เนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นยอดเขาไหมคะเนี่ย ยอดเขาก็จะทอดไปแบบนั้น ยอดก็ทานได้นะคะ เอามานึ่งมาลวกได้หมดเลย ลูกนี้สงสัยจะไม่ติดแล้ว เนี่ยค่ะ โฟกัสไหมเนี่ย ขออนุญาตเช็ดหน้ากล้องแป๊บหนึ่งนะทุกคน ไม่โฟกัส ไม่เป็นไร นี่ค่ะ วางไว้ตรงนี้ ให้ทุกคนได้ดูกัน นี่ ลูกเล็กๆเต็มเลยนะคะ ถ้าลูกตัวเมียออกมาเขาก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มีดอกอยู่ข้างบน เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูลูกโตนะคะ ถั่วของเราก็กำลังงามเลยค่ะ เนี่ย ไม่ปลูกเยอะนะคะ ขี้เกียจดายหญ้า ตรงนี้เป็นแปลงบัตเตอร์นัทเก่าค่ะ แปลงเดิมที่เราปลูกบัตเตอร์นัทเนาะ ที่มันเจ๊งไปนะคะ แต่ทุกคนคะ อย่างที่ก้าบอกว่ายังไม่ย่อท้อนะ ยังสิปลูกอีกอยู่ <laughs> ยังจะปลูกอยู่ ยัง ยังไม่หลับ ยังไม่เข็ดนะคะ เดี๋ยวจะปลูกอีกนะคะ เนี่ย ใบสวยใหญ่อย่างนี้ ใบสวยๆอย่างนี้แหละค่ะ ไอ้พวกแมลงชอบนัก นี่ไง นี่อันนี้คือลูกที่งอ เนี่ยทุกคนเขาจะโค้งแฟบแล้วก็มามีหัวแบบนี้ นี่ ถ้าทุกคนสนใจเมล็ดพันธุ์นะคะ ถ้าอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ไปปลูก ไปทำพันธุ์นะคะ ก็ติดต่อมาได้ นี่ ดู โอ้โห ใหญ่มากนะลูกนี้ ถามเข้ามาได้นะคะ กล้าซื้อเข้ามาเนี่ยเม็ดละห้าบาท แต่กล้าไม่ขายแพงขนาดนั้นทุกคน เม็ดละเท่าไหร่อ่ะ เขาที่กล้าซื้อมาน่ะ เออ ยี่สิบเมล็ดร้อยเก้าเก้าอ่ะ ประมาณนี้ค่ะ ดูลูกเล็ก อืม นี่ค่ะ โอ้โห เขาก็เป็นพืชที่ให้ผลดกนะคะ เนี่ยถ้าไม่โดนพวกแมงรบกวนเนี่ย กล้าว่า มันจะต้องสวยมากแน่ๆเลย มันต้องมีใบแบบสวยๆใหญ่ๆปกคลุมแล้วก็มีลูกหย่อนลงมา เดี๋ยวรอบหน้าก็จะปลูกที่เป็นเป็นค้างแบบมีหลังคาด้วยนะคะ แล้วลูกจะให้มันหย่อนลงมา ตรงทางเดิน คงสวยมาก เนี่ยทุกคน มันเป็นลูกรุ่นสามนะคะ ลูกรุ่นแรกเนี่ย ไม่ได้ ได้มานิดหน่อย แล้วก็ได้ลูกรุ่นสองเยอะหน่อยนะคะ สำหรับรุ่นสามเนี่ย ออกลูกเยอะมาก วางอยู่ตรงนู้นก็เยอะเลยนะคะ ตามพื้น นี่ ใครที่ชอบของแปลกนะคะ สายของแปลกนี่อย่าพลาดเลยนะคะ เปลือกของเขาก็สะสมค่ะ เป็นของสะสมห้อยไว้เก๋ๆ แล้วก็ตัดทำเป็นกระบวยตักน้ำอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ เหมือนน้ำเต้านั่นแหละ ทำไหใส่เหล้าแบบพกพา <laughs> นี่นี่นี่ดูลูกนี้ โตมาก สวยมาก นี่ตรงนะคะ ชีดลงมาแล้วก็มามีหัวกระเปาะอยู่ตรงนี้ นี่ หู ลูกที่วางอยู่พื้นน่ะเยอะเลย แต่มันจะงอนะสิ ไม่เป็นไรเนาะทุกคน งอก็ตามงอค่ะ ตามสภาพนี่ อัน อันนี้อีกอันนึง เกือบเหยียบ ทุกคนนี่อีกอัน ไหนล่ะ นี่ งอ ส่วนตัวนี้ โอ้โห ใหญ่มาก ใหญ่ยาว สวยถูกสเปค อื้อหือ ดูไปต่อค่ะ อึ๊บ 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 นี่ มันทอดตัวยาวมาจนถึงตรงทุ่งหญ้าที่เอาไว้เลี้ยงควายค่ะทุกคน นี่ นั่น โอ้ เยอะเลย เยอะค่ะทุกคน เยอะเยอะเยอะ แต่ตรงเนี้ยก้าไม่ลุยเข้าไปนะคะ กลัวว่าจะเหยียบ เพราะว่ามันเกิดหนาแน่นนะคะ ก็ประมาณนั้นละค่ะ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ก้าด้วยนะคะ แต่ละคลิปเนี่ย ก้าก็พยายามที่จะถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นบริบทของบ้านไร่บ้านสวนเนาะ ที่เป็น เอ่อ เกษตรกรตัวจริงนะคะ ก้าก็เป็นเกษตรกรตัวจริงมาประมาณปีแล้วค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ตั้งแต่ลาออกจากงานประจำมาปีกว่านะคะ แรกๆก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ เตะฝุ่นนะคะ หลังจากนั้นก็เริ่มมาศึกษานะคะ ก่อนหน้านี้ก็ทฤษฎีเยอะไปหน่อยนะคะ ไม่ได้ลงมือ ส่วนมากจะเป็นการจ้าง แต่หลังๆมาเริ่มค่ะ ตั้งแต่โควิดมาเนี่ย เริ่มที่จะลงมือด้วยตัวเองนะคะ แรงงานส่วนมากก็จะเป็นคนในครอบครัวเนี่ยค่ะ พ่อแม่นะคะ เอ่อ ยาย ป้า พี่สาว พี่เขยอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า เอ่อ มันยุ่งเกินไปหรือเยอะเกินไปเนี่ยก็จะมีการจ้างนิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน โอเค อย่าลืมนะคะ ถ้าใครสนใจเมล็ดพันธุ์น้ำเต้าไดโนนะคะ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวก็จะแบ่งปันให้ในราคามิตรภาพเนาะ ถามว่าทำไมไม่ให้ฟรี ก็นะทุกคนอุดหนุนกันนะคะ ทุกอย่างมีต้นทุนเนาะ <laughs> แต่รับรองว่า อืม ซื้อก็เหมือนแบบว่าได้ฟรีอะทุกคน แถมเยอะนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ